โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กางหนังสือไว้เลยค่ะกางหนังสือไว้เลย
จับวนนะครับ
กางไว้เลยไม่เอาหน้าพระพุทธนะคะกางหนังสือไว้เลยค่ะ
เดี๋ยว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 
โอ้ถ้าเรา
ม้าตัวมันใหญ่มันจะอุ้ย
ช่วยหยิบโทรศัพท์เขาถ่ายกันนะใครที่จะถ่ายคนที่จะถ่ายให้ใครที่จะถ่าย
เขาไหวเหรอ
ใครที่จะให้ถ่าย
พี่นกอาจจะไหวเหรอ
แม่
โอ้ที่คนที่
จับโอ้จับคนเดียวก็พอ
เดี๋ยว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 พี่ตู่พี่ตู่
เอาช้าช้าช้า
กางหนังสือไว้เลยนะคะ
เปลี่ยนม้า ม้านี่ไม่ดี เปลี่ยนม้าเปลี่ยนม้า
เปลี่ยนม้าเปลี่ยนม้า
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนมา
ม้าหมดแรงม้าเปกัสซัสบอกว่า
ที่ของป้าป้าป้า
ตอนนี้องค์เพชรทรงม้า ขี่ม้าทรงอะไรนะเส้นอักษรอะไรนะทรงอักษร
ไอ้ม้า
อุ้ย
มันใหญ่มันเดิน โอ้โหม้าม้าตัวมันใหญ่
จับจับ
ปัดจะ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 
พี่แถวไปหน่อยนะคะพี่แถวถอยไปหน่อยค่ะ โทษทีนะคะ
อย่ายื่นหน้ามานะครับมีหวังปากกามีติดกลางหน้าแน่นอน
เปิดหน้าธรรมดา
คนออกมาเหรอ
กางหนังสือไว้เลยค่ะกางหนังสือไว้เลย
สามเล่มเลย
กางหนังสือไว้เลยใครมีหลายเล่มก็ซ้อนๆไปเลยนะคะ
อาจารย์นี่หลายเล่มเลยอาจารย์ โอเควิธีนี้ง่ายกว่า
ขยับซ้ายหน่อยค่ะขยับซ้ายหน่อยค่ะ ขยับซ้ายหลังไปหน่อยค่ะสองเล่มซ้อนกันได้เลยค่ะ สองเล่มซ้อนกันได้เลยเปิดหน้าที่จะเป็นสองหน้าซ้อนกันเลย
เย้
หน้าหน้าหน้าปกติครับหน้าขาวหน้าขาวหน้าขาวปรับใหม่ปรับใหม่
เรียบร้อย โดนเลยโดนแล้ว
อุ้ยอันนี้อันนี้ลงลงลงยันไปด้วยเหรอ
อาจารย์ใจเย็น
เล่มครับอาจารย์
ช้าๆครับเดินช้าครับ
เอ้ยเลย ลงไปเลย ไปหาอาจารย์รักเลย
ไปหาอาจารย์รัก ไปละน้องไปหาอาจารย์รักละ
โอ้ย สวัสดีค่ะ ไปหาพระไปหาพระ
นั่งลงนั่งลงไหมครับนั่งลงนั่งลง
สวัสดีค่ะ
ไปหาอาจารย์รักต่อ มึงต้องช่วยพยุงกูไม่ได้พยุงอาจารย์
ไม่ขี่เข้าไปเลย
น้องไม้แป๊บนึงครับรอพระก่อนพระออกมาแล้ว
มาน้อยเวลาที่ห้องไหนนะ เร็ว